นักเรียนฟังนะคะคาบนี้นะคะเราจะสอบเก็บคะแนนวิชาภาษาไทย ซึ่งเป็นเรื่องของคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำคราวนี้เรามาทบทวนก่อนว่า คำที่มีพยัญชนะควบกล้ำเป็นแบบไหน จากที่เราเรียนไปนะคะคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำเนี่ยซึ่งมีคำทั้งควบกล้ำแท้แล้วก็คำควบกล้ำไม่แท้นะคะคำควบกล้ำแท้ จะควบด้วยตัวอะไรบ้าง
รอเรือ
รอเรือ
รอ
รอลิง
รอเรือ ลอลิงวอแหวนค่ะ
แล้วก็วอแหวนนะคะ
รอเรือวอลิงวอแหวนค่ะ
อ่ะอันนี้คือคำควบควบกล้ำแท้ซึ่งจะ มีพยัญชนะสามตัวนี้รอเรือรอลิงแล้วก็วอแหวนไม่ว่าจะเป็นคำไหนก็แล้วแต่นะคะถ้ามันควบด้วยรอเรือรอลิงวอแหวนจะเป็นคำควบกล้ำแท้ นะคะ คำควบกล้ำแท้เนี่ยจะควบกับพยัญชนะต้นหรือว่าตัวอื่นๆเนี่ยจะออกเสียงพร้อมกัน ต่อมาถ้าเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ จะเป็นพยัญชนะตัวรอเรือตัวเดียว เป็นพยัญชนะตัวรอเรือตัวเดียวนะคะซึ่งจะออกเสียงเป็นพยัญชนะ ต้นตัวแรกเท่านั้น แล้วก็ ทอรอจะออกเสียงเป็นซอโซ่ นะคะคำไหนที่ออกอที่เขียนด้วยทอรอแล้วออกเสียงเป็นซอโซ่เนี่ยแสดงว่าคำนี้ จะอยู่ในคำควบกล้ำไม่แท้ นะคะอย่างเช่นคำว่าทราย ทรุดโทรม ทราบ เวลาเราสะกดอย่างเช่นคำว่าทราบเนี่ยทอรอนะคะทอรออาบอทราบแต่เวลาเรา อ่านนะคะเราจะ เราจะเขียนคำว่าทราบเลยมันจะออกเสียงซอโซ่นะอ่ะคราวนี้นะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดของตัวเองไปที่หน้าเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า สองหน้านี้
เปิดมาแล้วครับ
ครูจะอ่านโจทย์ให้นะคะแล้วนักเรียนเป็นคนทำแบบทดสอบเองลงไป นักเรียนฝึกทำเองนะ
ค่ะ
ครับ
สอบเสร็จแล้วเฉลยเฉลยเสร็จแล้วบอกคะแนน ก็จะจบใน ของคาบเช้านี้นะคะถ้าสอบเสร็จแล้วนักเรียนก็ไปพักเที่ยงได้เลย
คุณครูค่ะหน้าที่เท่าไหร่นะคะ
เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้าค่ะ
เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้า
คำรอเลยเหรอครับ
ฟังก่อนสิครูจะเป็นคนอ่านโจทย์ให้
ครับ
จะมีใครเข้ามาอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวเผื่อบางทีอ่านถึงข้อเก้าแล้วเพิ่งจะเข้าห้องเรียนเนี่ย ตอนนี้สิบเอ็ดโมงเก้านาทีแล้ว
น่า จะ ไม่มีอีกนะคะ
คาบเมื่อกี้ก็เข้ายี่สิบหกคนแสดงว่าคาบนี้ก็คือเนี่ยแหละรวมครูด้วยเป็นยี่สิบหก อ่ะคาบนี้ทีมไม่ได้เข้าเนี่ย บางคนชอบเข้าเรียนช้า อ่ะนักเรียนไปดูข้อที่หนึ่ง ฟัง นะคะแล้วก็เลือกทำตามที่ครูอ่าน จะเลือกข้อไหนก็ฝน ข้อนั้น เสร็จแล้วสุดท้ายแล้วเราจะมาเฉลย แล้วก็ บอกคะแนน
อันนี้คือให้ดู
ข้อที่หนึ่ง
อันนี้คือให้ดูก่อนใช่ไหมครับ หรือว่าอย่าเพิ่งทำลงสมุดครับ
ภูมิครูจะอ่านโจทย์ให้แล้วหนูก็เลือกลงไปได้เลย
ครับคุณครู
อ่ะทำไปพร้อมกันนะคะ
ครูคะ
ข้อที่หนึ่ง
เอิมรับรู้นะคะเดี๋ยวหนูไปเอิมเอาสมุดในบ้านค่ะพอพอดีหนูอยู่บ้านป้าแจงเดี๋ยวเอาแล้วค่ะ แล้วก่อนแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวเอาสมุดก่อน
อ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่ง มีเพื่อนหลุดไปแล้วคนหนึ่งเนี่ย
มี เพื่อนหลุด
หน้าที่เท่าไหร่
ไปน่า จะ
เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้า
ใส่
พิมพ์ทางแชทก็ได้นะ
ค่ะ
พิมพ์ทางแคทเลยเนส
แก้วใสพร้อมยัง แก้วใสหาสมุดก็ได้เล่มที่เรียนออนไลน์ก็ได้เลขหนึ่ง เลือกข้อไหนก็เขียนเลขหนึ่งสองสามเหมือนทำข้อสอบปกตินั่นแหละถ้าไม่มีอ่ะ พร้อมยัง
ได้แล้วค่ะ
พร้อมค่ะ
เอาละครับ
ถึงแล้วค่ะถึงแล้วค่ะถึงแล้วค่ะ โอ้ย มาค่ะ
นี่ครับ
ไปได้เลยครับ ไปได้เลยนะครับ
มาค่ะมา ค่ะ เอาเลย
นักเรียนฟังอีกแป๊บหนึ่งนะคะ
เอาเลยค่ะ
คำควบกล้ำไม่แท้เนี่ยถ้านักเรียนย้อนให้นักเรียนทุกคนเปิดย้อนไปดูแบบฝึกหัดของตัวเองหน้าที่เจ็ดสิบเจ็ดก่อน ย้อนไปดูหน้าที่เจ็ดสิบเจ็ดก่อนนะคะแบบฝึกหัดของตัวเองนะหน้าที่หน้าที่เจ็ดสิบเจ็ดที่เราทำ แบบฝึกหัดไปครั้งที่แล้วอ่ะ นักเรียนดูคำควบกล้ำไม่แท้ คำควบกล้ำไม่แท้นักเรียนดูนะคะว่าพยัญชนะตัวรอเรือ ควบกับพยัญชนะต้นตัวอื่นๆเนี่ยแต่ว่ามันจะออกเสียงพยัญชนะต้นตัวแรกเท่านั้น ฟังก่อนนะอันนี้ครูอธิบายคำควบกล้ำไม่แท้ก่อนนะคะ ดังนั้นเนี่ยคำควบกล้ำไม่แท้จะเป็น ตัวพยัญชนะตัวไหนก็ได้ แต่มันจะไม่ออกเสียงรอเรือ มันจะออกเสียงตัวแรกเท่านั้นอย่างเช่นคำว่าสงสงน้ำพระนักเรียนสอรอโองอสงนะคะ อย่างเช่นคำว่าสงเนี่ยสอรอโองอสง คำว่าสงจะไม่ออกเสียงรอเรือแต่มันจะออกเสียงสอเสือตัวเดียวอันนี้คือคำควบกล้ำไม่แท้ นะคะเพราะว่ามันออกเสียงสอเสือตัวเดียวมันไม่ออกเสียงรอเรือ คำที่ไม่ออกเสียงรอเรือจะเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ หรือ คำที่ เขียนทอรอแต่ออกเสียงเป็นซอโซ่อันนี้ก็คือคำควบกล้ำไม่แท้ นะคะ เข้าใจไหม อ่ะคราวนี้มาดูแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่ง ข้อใด คือคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำ ข้อใดคือคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำ
ขวดผลไม้
หนึ่งสลัด
ค่ะ
ฟินฟิน ฟินตอบเหรอเมื่อกี้ นักเรียนนักเรียนจะเลือกข้อไหนนักเรียนไม่ต้องตอบนะคะมันเป็นข้อสอบ ครูจะเก็บคะแนน เลือกข้อไหนก็แล้วแต่ตัวเองเลยเดี๋ยวมาเฉลยตอนสุดท้าย ข้อใดคือคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำหนึ่งสลัด สอง ผลัด สามตะลิ่ง หนึ่งสลัดสองผลัดสามตะลิ่ง ต่อไปข้อที่สอง ข้อใดไม่ใช่คำที่มีพยัญชนะควบกล้ำ ไม่ใช่คำที่มีพยัญชนะควบกล้ำ หนึ่งพลิก จริง สองตลาดสลาย สาม สร้อย เพลิน คำว่าไม่ใช่ก็คือคำไหนที่มันไม่ได้ควบกล้ำนั่นแหละเลือกข้อนั้น ต่อไปข้อที่สาม คำในข้อใดไม่ออกเสียงรอเรือควบกล้ำ คำในข้อใดไม่ออกเสียงรอเรือควบกล้ำคำที่ไม่ออกเสียงแสดงว่าเป็นคำควบกล้ำแท้หรือไม่แท้ แท้หรือไม่แท้คะ
ไม่แท้
อ่าแสดงว่าถ้ามันไม่ออกเสียงรอเรือมันเป็นคำควบกล้ำไม่แท้แน่นอน หนึ่งเศร้า สร้อย สองโปรด ปลาย สาม แพร่ พร้อม คำไหนที่ไม่ออกเสียงรอเรือควบกล้ำเลือกข้อนั้น ต่อมาข้อที่สี่ คำในข้อใดอ่านถูกต้อง คำในข้อใดอ่านถูกต้องนะคะนักเรียนฟังจากสิ่งที่ครูอ่านแล้ว คำที่ข้างหน้ากับคำข้างหลังเนี่ยครูอ่านเหมือนกันไหมถ้าครูอ่านเหมือนกันให้เลือกข้อนั้นนะคะ ข้อที่หนึ่ง สระน้ำอ่านว่า สระน้ำ สอง ซุดโทรมอ่านว่า ซุดโทรม สามนนทรีอ่านว่านนทรี ต่อไปข้อที่ห้า ข้อใดไม่ใช่คำควบกล้ำแท้ ไม่ใช่คำควบกล้ำแท้แสดงว่า มันต้องไม่ออกเสียงรอเรือ นะคะ มันจะออกเสียงแค่พยัญชนะตัวแรกเท่านั้น คำที่ไม่ใช่คำควบกล้ำแท้จะต้องไม่ออกเสียงรอเรือนะคะ ข้อหนึ่ง พลัดพราก สอง สร้างเสริม สาม กว้างขวาง ต่อไปข้อที่หก ป้าพริ้งซื้อปลากายและปลาสวายจากตลาด จากตลาดนัดมาผัดพริก ประโยคนี้มีพยัญชนะควบกล้ำกี่คำ นับคำซ้ำด้วยนะคะ นับคำซ้ำก็คือถ้ามันมีคำที่ซ้ำเนี่ย นักเรียนสามารถนับเป็นสองคำได้เลยถ้ามันซ้ำสองครั้งนะ หนึ่งมีสี่คำสองห้าคำสามหกคำจากประโยคนะคะ ป้าพริ้งซื้อปลากาย และปลาสวายจากตลาดนัดมาผัดพริก นับดูว่ามีคำควบกล้ำกี่คำ
คุณครูคะข้อหกคำซ้ำมันนับไหมคะ
นับค่ะ ข้อหกคำซ้ำก็นับ นับคำซ้ำด้วยนะถ้าคำมันซ้ำกันนับด้วยนะคะ ต่อมาข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดประโยคใดมีคำควบกล้ำหนึ่งคำ นักเรียนต้องดูแต่ละประโยคดีๆนะคะจะมีแค่คำเดียวเท่านั้น หนึ่ง เมื่อพูดจาปราศัยกับใครต้องพูดไพเราะ สองป้าสร้อยขายหมึกย่างที่หาดทราย สามลุงแคนปรุงอาหารได้อร่อย ประโยคไหนมีคำควบกล้ำแค่หนึ่งคำเลือกประโยคนั้นเลือกข้อนั้นค่ะ ต่อมาข้อที่แปด ข้อใดใช้คำที่มีพยัญชนะควบกล้ำมากที่สุด ข้อใดใช้คำที่มีพยัญชนะควบกล้ำมากที่สุด อันนี้นักเรียนก็จะต้องดูว่าประโยคไหนที่มีพยัญชนะควบกล้ำมากที่สุดนะคะหนึ่งน้องขวัญปรับปรุงสูตรอาหาร สองเด็กๆลุยโคลนไปหาหอยแครง สามผู้ชมปรบมือให้ลุงไทย พ่อเพลง ดูจากประโยคว่ามีคำควบ ควบกล้ำกี่คำ ประโยคไหนมากที่สุดเลือกประโยคนั้น ไปข้อที่เก้า ข้อที่เก้านะคะ ข้อใดมีคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำ ข้อใดมีคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำนักเรียนดูแค่ว่าข้อไหนมีประโยคที่มันมีคำควบกล้ำก็เลือกข้อนั้นแหละ หนึ่งเด็กๆจับฉลากได้รางวัลใหญ่ สองควานช้างกำลังอาบน้ำให้ช้างพาย สามเด็กที่ฉลาดจะขยันอ่านหนังสือ ข้อไหนมีคำควบกล้ำให้เลือกข้อนั้น
คุณครูครับ
ว่ายังไง
ข้อที่สองผมเจอสองคำครับ
เจอหนูก็วงไปสิ ภูมิครูสอนนะเนี่ยภูมิ ต่อไปข้อที่สิบข้อสุดท้ายละ ข้อสิบคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำข้อใด ออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้นตัวแรกทุกคำแสดงว่า คำที่มีพยัญชนะควบกล้ำที่ออกเสียงพยัญชนะต้นตัวแรกมันจะต้องเป็นคำที่ คำที่อะไร คำควบกล้ำแบบไหน แท้หรือไม่แท้
ไม่แท้ค่ะ
อ่า เป็นคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ เพราะว่ามันออกเสียงแค่พยัญชนะต้นตัวแรก หนึ่ง กล้าม แทรก สอง โกรธ จริง สาม สร้าง แซง ดูดีๆนะ จะออกเสียงแค่ตัวแรกเท่านั้น ตัวรอเรือจะไม่ออกเสียงเลย เพราะว่ามันเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ อ่ะ ครบสิบข้อแล้วนะคะ มีใครไม่ทันข้อไหน อ่ะ เฉลย